ทำไมเราไม่ควรเร่งเครื่องและตบเกียร์ D วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ การเร่งเครื่องยนต์ให้รอบสูงๆและใส่เกียร์ D เพื่อต้องการให้รถออกตัวได้อย่างรวดเร็วเหมือนเกียร์ธรรมดา เป็นการทำให้ชุดเกียร์ ชุดเพลาขับเคลื่อน ยางรองแท่นเครื่อง และยางรองแท่นเกียร์ จะโดนถูกกระชากอย่างรุนแรงไปด้วยครับ ผลเสียที่ตามมาคือ ชิ้นส่วน spline ภายในเกียร์ที่ต่อเข้ากับชุด torque converter อาจเกิดการรูดจากการส่งแรงบิดมากเกินไป ชุดเกียร์อัตโนมัติจะเกิดการสึกหรอได้มากกว่าปกติทำให้อายุการใช้งานของเกียร์อัตโนมัติสั้นลงครับ รวมทั้งชุดเพลาขับเคลื่อน ยางรองแท่นเครื่องยนต์และยางรองแท่นเกียร์ก็จะมีอายุการใช้งานสั้นลงไปด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสาระความรู้ที่ช่างเคนำมาฝากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทาง นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ